สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk about Kids นะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ย้ำค่ะว่าเราเจอกันเป็นประจำ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ บ่ายโมงตรงทาง RaklukeFamilyChannel เรื่องราวที่เราคุยกันนะคะ แน่นอนเกี่ยวกับลูกวัยคิสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาการการเรียนรู้กิจกรรมยามว่างหรือทุกเรื่องทุกราวนะคะ เจอกันกับแอนค่ะ ทวีรัตน์จิราดิลกนะคะ ย้ำนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีคำถามมีข้อสงสัยหรือมีไอเดียดีๆนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนี้หรือเรื่องไหนยังสามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แชร์ความคิดเห็นกันค่ะ 2 ช่องทาง SMS 4123302 และเบอร์โทร 028318493 นะคะคำถามที่อยากจะฝากไว้ตั้งแต่ต้นรายการแอนถามว่ากิจกรรมบำรุงสมองของเจ้าตัวเล็กคืออะไรจะเป็นกิจกรรมแบบไหนก็ตาม ที่เป็นกิจกรรมประจำบ้านคุณผู้ชมนะที่คิดว่าแหมกิจกรรมนี้แหละแหมเป็นกิจกรรมดีๆที่ช่วยบำรุงสมองเจ้าตัวเล็กนะคะแชร์กันได้ย้ำอีกครั้งนะคะ 2 ช่องทาง SMS 4123302 และเบอร์โทร 028318493 วันนี้ผู้โชคดี 2 ท่านนะคะจะรับไปเลยค่ะ เป้จากโอวัลตินสมาร์ทท่านละ 1 ใบนะคะสำหรับกิจกรรมบำรุงสมองเจ้าตัวเล็กที่บ้านของคุณผู้ชมคืออะไร และวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องราวของการส่งเสริมกิจกรรมดีๆนะคะให้กับลูกวัยคิสของเราลองให้เขาได้มีประสบการณ์หลาย ๆ ด้าน เมื่อเขาค้นพบแล้วว่าเขาชอบด้านไหน เชื่อไหมคะว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะกิจกรรมนั้นกลายเป็นความสามารถอันโดดเด่นของลูกวัยคิสของเรา วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรติดตามในช่วง Kids Talent ค่ะ
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวัน ฉลาดสดใสแข็งแรง
แหมสอดคล้องนะช่วงนี้เป็นช่วงกีฬาโอลิมปิกพอดีนะคะเรื่องของกีฬากำลังมาแรงคุณพ่อคุณแม่บางที นั่งชมกีฬาอยู่ที่บ้านก็เชียร์พร้อมๆคุณลูกที่บ้านจะดีสักแค่ไหนถ้าลูกของเรากลายเป็นส่วนหนึ่งในทีวีบ้าง หรือเป็นเด็กที่มีความสามารถอนาคต อาจจะเป็นกำลังเป็นคนคนหนึ่งที่ทั้งชาติเขาให้กำลังใจก็ได้นะคะ กีฬามีหลากหลายให้เราได้เลือกเล่นค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกีฬานะคะที่คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมให้ลูกได้เล่นแหมและที่สุดก็กลายเป็นความสามารถอันพิเศษของลูกวัยคิสของเรานะเด็กๆ มีความสามารถหลายด้านสำคัญย้ำอีกครั้งนะเพียงแต่เราเปิดโอกาส ให้เขาได้เรียนรู้หลายๆอย่างหลายๆแบบขอใบ้ไว้นิดนึงนะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะมากันทั้งครอบครัว คุณพ่อคุณแม่คุณลูก บ้านนี้มีลูกสาว 3 คนค่ะ แต่ว่าลูกสาวทั้ง 3 คนนี้อย่างนี้เลย หนุ่มๆที่ไหนจะเข้ามาจีบนี่แอบถามคุณพ่อไม่จำเป็นต้องไว้หนวดนะคะเพราะว่าเขาเตรียมความสามารถให้กับลูกสาวเขาไว้เรียบร้อยแล้ว ความสามารถแบบไหน ชมกันเลยค่ะ
เตะลำตัว เตะลำตัวอีกข้าง เตะหน้าอีกข้าง เตะหน้า ฮุก ฮุก หมัด1 2 1 2ฮุก1 2ฮุก เอาอีกได้1 2ฮุก1 2ฮุกอีกข้าง1 2ลำตัว1 2ลำตัว1 2ลำตัวอีกข้างหนึ่ง1 2เตะหน้า1 2ฮุก1 2ฮุกใหม่
เชื่อหรือยังคะคุณพ่อไม่ได้ไว้หนวดค่ะแต่ว่าฝีมือน้องก็เพียงพอแล้วนะคะที่หนุ่มๆจะเข้ามาต้องเตรียมตัวไว้ให้ดีนะคะเอาละค่ะวันนี้มากันทั้งครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกนะคะน้องเอินเด็กหญิงปลายดาวนะคะคุณพ่อเปรมค่ะคุณปรเมศและคุณแม่แอนนาสิทธิวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหบอกแล้วคุณพ่อไม่ได้ไว้หนวดเลยเนาะไม่จำเป็นเลยใช่ไหมคะ
ไม่เป็นครับ
<laughs> ลูกสาวนี่1 2ฮุก
หนึ่งส่วน
พูดไม่ถูกใจ1 2ฮุกหรือเปล่าอันนี้แซวเล่นอ่ะแนะนำตัวเองหน่อยตอนนี้อยู่ชั้นไหนคะ
ครับ
อยู่ป.4 ค่ะ
ป.4 น้องเอินอยู่โรงเรียนอะไรคะ
พิชยศึกษาค่ะ
พิชยศึกษาเห็นสายที่คาดเอวอยู่นี้ สีอะไรนะ
เขียวค่ะ
สีเขียวคาราเต้โด ใช่ไหมคือจริงๆแล้วน้องเอินเคยมาออกรายการเราครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นมาโชว์ให้เห็นถึงความสามารถด้านคาราเต้
ครับ
แต่ความสามารถไม่ธรรมดานะคะคนนี้เป็นแชมป์เหรียญทองกวาดมาหลายเหรียญแล้วใช่ไหมคะเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดง ค่ะอย่างนี้เขาบอกขอทองแท้ๆค่ะ
<laughs>
<laughs> อันนี้แซวนะ
ครับ
แต่ต้องถามก่อนว่า เรื่องของกีฬาการต่อสู้ปกติเราจะนึกถึงเด็กผู้ชายเนาะ
ครับ
ที่บ้าน1 2ฮุก1 2เตะ1 2 หน้า
ครับ
ยังไงคะเห็นแววอะไรกันมาตั้งแต่เล็กๆหรือเปล่าถึงส่งเสริมให้ได้เรียน
พอดีพ่อของผมเนี่ยเป็นนักมวย
โอ้
นะครับเมื่อก่อนเคยได้เสื้อสามารถลุมพินีนะ
ค่ะ
รุ่นเดียวกับสมัยราวีเดชาชัยอะครับไม่รู้ว่าเคยได้ยินว่าหรือเปล่าสมัยก่อนจะมีนานแล้วฮะ
อืมค่ะ
ได้เคยได้ตั้งแต่ปี 2508 หรือว่าอะไรนั่นนะครับเคยได้เสื้อสามารถของลุมพินีด้วย
อืม ค่ะ
แล้ว ด้วยตอนเด็กๆเนี่ยพ่อก็สอนวิชาหมัดมวยให้เหมือนกัน
สอนมาเหมือนกันคุณแม่เปรมคุณพ่อเปรม ได้เหมือนกันนะมีวิชา
พ่ อของผมครับพ่อสอนวิชาหมัดมวยให้ผมเรียนสอนให้
อ่า ปู่น้องเอิญปู่ของน้องเอิญ
สอนชกสอนอะไรก็ส่วนใหญ่ก็ได้ใช้เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่เป็น street fighter
โอ้
ไม่ได้ขึ้นเวที
<laughs> Street Fighter นี่คือไง
คือนอกสังเวียนนะครับข้างถนนอะไรพวกนี้ครับ
<laughs> อ๋อนอกสังเวียน
แล้ว พอมีลูกแต่พอดีมันไม่มีลูกผู้ชายครับ
มีลูกสาว
ก็มีลูกสาวเด็กๆก็สอนให้ด้วยเผื่อไว้เป็นการป้องกันตัว
อ๋อจุดประสงค์ที่จะสอนให้ลูกๆคือต้องการให้ป้องกันตัว
ครับแต่แรกคือสอนมวยไทยนะครับ
มวยไทย
สอนก็คือสอนชกสอนเตะเด็กๆทุกคนเนี่ย3 คนก็จะเตะได้หมดชกได้หมดตั้งแต่เด็กละ
นี่คนเล็กคนกลางคนโตคะนี่
อัน นี้คนเล็กครับ
คนเล็ก
ครับ
คนโตจะขนาดไหนคะเนี่ย
ครับ คนกลางก็เป็นทีมชาติเหมือนกัน
อ่ะ ทีมชาติด้วย
ทั้ง 3คนได้เคยได้เหรียญหมดแล้วครับ
ได้เหรียญหมดแล้วอ๋อคุณแม่คะทั้งบ้านเป็นอย่างนี้หมดเลยค่ะคุณแม่เป็นวิชาอะไรคะ
ครับครับ
อ๋อเป็น <chuckles> เตรียมตัวรับสู้ค่ะ <laughs> ตั้งรับค่ะ
อ๋อวิชาตั้งรับใช่ไหม อ๋ออ่ะตั้งรับแบบว่าถ้าวันนี้ไม่อะไรนะไม่เรียบร้อยเดี๋ยวไม่ให้ทานข้าวหรือเปล่าอันนี้จะ
อันนั้นก็มีส่วนค่ะ
อ๋อมีส่วนนะอ๋อแสดงว่าคุณพ่อก็ได้สืบทอดมาจากทางด้านของคุณปู่น้องเอิน
ครับ
เรียนรู้เรื่องของศิลปะการต่อสู้
ครับ
เราก็ชอบ
ครับ
พอมีเผอิญเป็นลูกสาวอ่ะไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ลูกสาวได้เรื่องของศิลปะเขาเรียกป้องไว้ป้องกันตัว
ครับ
ก็เลยสอน
ตอนแรกจะไปให้เรียนมวยไทยก็คิดยังไงเอ้ยมวยไทยเขาต้องใส่ กางเกงขาสั้นใช่ไหมครับ
ลูกสาวเราก็
มัน
ไม่ได้
ห่วงเนาะ
ก็แล้วก็ใส่ก็เลย
คุณพ่อไม่ให้อ่ะใส่สั้น
แต่ความจริงก็จะอยากให้ไปเรียนอยู่นะแต่แบบเอ๊ะ
แหม
<chuckles>
มันจะไม่ค่อยเรียบร้อยก็เลย
ปรากฏว่าชุดนี้รัดกุมมากค่ะถึงข้อมือ
พอดีไปเจอ พ่อของเพื่อนน้องอิงของคนโตเขาเป็นอาจารย์คาราเต้ของนนท์พอดี
อ่า ค่ะ
ก็เลยเขาเลยชวนไปก็เลยตอนแรกว่าจะพาคนกลางกับคนเล็กเนี่ยไป
อืม
พอไปถึงปุ๊บทั้ง3คนตกลง
ชอบหมด
จะเรียนหมดครับ
ชอบกันหมดเลยเหรอคะ
เรียน
ลูกสาวสามคนที่สร้างหมดเลยไหมแบบมันฟังดูแบบชอบ ในนิสัยเป็นยังไง
ไม่ครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแต่ชอบคาราเต้
ค่ะจริงๆเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
น้องอิงนี่ เกรดได้ที่1ของโรงเรียนนะครับ
โอ้
4.00 แต่เป็นนักคาราเต้
ด้วย
ครับที่บ้านเราจะพยายามให้เรียนเล่นกีฬาด้วยครับ
พร้อมๆกัน
ครับใช่ใช่ใช่ครับ
คุณแม่คิดยังไงคะลูกสาวมาเรียนกลัวไหมเพราะบางทีเรารู้สึกว่าลูกสาวเราจะต้องผิวพรรณดูดีมาคาราเต้มันต้องมีเขียวบ้างล่ะ
อ่าไม่ค่ะเพราะคุณแม่มันก็มีเขียวเหมือนกัน
อ้าว <laughs> คุณแม่มาเขียวจากไหน
คุณแม่เขา
<laughs> เพราะ
คะ
ก็นักกีฬาเก่า
ว่าเป็นนักกีฬาเหมือนกันค่ะก็เคย
เอาล่ะนักกีฬาอะไรคะ
แต่ก่อนเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ
โอ้โหบ้านนี้บ้านนักกีฬานี่นา
ค่ะ ก็เลยคิดว่า
ครับ
น่าจะเรียนกีฬาดีกว่าค่ะ
อืมอืม
คือให้ยังไงก็ตามก็คืออยากให้เล่นกีฬาสักอย่างหนึ่งเพราะเด็กๆเราก็เล่นกีฬากันมาตลอด
เพราะอะไรเราเห็นข้อดีอะไรของกีฬาถึงส่งเสริมให้ลูกเล่นด้วย
สิ่งแรกเลยนะครับคือ
ค่ะ
มันรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
อืม
ใช่ไหมครับ
เราเรียนรู้
ใช่ถ้าเกิดเราเป็นเด็กเรียน แล้วเด็กเรียนเคยได้ยินหลายคนใช่ไหมเด็กเรียนเรียนปุ๊บพอได้4มาตลอดพอได้ 3.95 เกิดฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยยังเคยได้ยินใช่ไหม
3.95
เคยทีนะหรือว่าตกไปวิชา
แต่มันเสียใจ
อ่าใช่
เขาไม่ได้เรียนรู้การแพ้การชนะครับแต่กีฬาเนี่ยมันมีแพ้มีชนะ
แพ้ มันต้องมีบ้างแหละ
มันก็ฝึกให้เรียนรู้จากตรงนี้ได้
โอ้นี่เป็นการสร้างภูมิต้านทานตั้งแต่เล็กๆเลยนะพอโตขึ้นเวลาเขาผิดหวังเขาจะได้ไม่เป็นอะไร
ใช่ ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
คือคุณพ่อคุณแม่ปรึกษาหากันคุยกันแล้วว่าน่าต้องแล้วล่ะ
ควรจะมีไว้ค่ะ
ครับแล้วก็พอ
อืม
นอกจากกีฬาแล้วก็เสริมทางด้านอย่างอื่นด้วยนะครับ
อืมการเรียนเราก็ไม่ได้ขาดเราก็ให้เต็มที่
คือนอก ใช่การเรียนศาสตร์ แต่การเรียนก็คือไม่ได้เป็นเน้นให้เรียนแบบเรียนพิเศษหรือว่าอะไรมากผมให้เรียนแค่เรียน คู่มอง
ค่ะ
มันเป็นความคิดของบ้านผมเองนะไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า
ค่ะ
คู่มองนี่คือมันเป็นวิชาของญี่ปุ่นที่เขาเปิดในเมืองไทยอ่ะ
ค่ะ
มัน จะให้เด็กทำการบ้านทุกวัน
อืม
วันละชุดวันละชุดวันละชุด นะครับการที่เด็กทำงานทุกวันเนี่ยมันเป็นการฝึกวินัยให้เด็ก คือเขาจะให้มาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะให้ไปเรียนที่โรงเรียน2วัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้มากลับมาบ้าน5 ชุด 5วัน
อา
เด็กก็ต้องทำวันละชุดนะครับ
<laughs> ยิ้มยิ้ม
เด็กต้องทำวันละชุดแต่บางคนช่วงง่ายๆทำวันหนึ่ง5ชุดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้
น้องเอิญ
อ๋อ
การฝึกวินัยให้เด็กเพื่อให้มีความรับผิดชอบ
น้องเอิญก็ไม่ค่อยอยากทำค่ะ
เราก็ไม่ค่อย
ครับ
น้องไม่ค่อยอยากทำ
อยากทำ แต่
แต่พอผ่านจากจุดนี้ไปได้คือเด็กทุกคนจะต้องผ่านฟันฝ่ากับว่า
กลัว
อือฮึ
มันไม่อยากทำมันยากขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องช่วยกัน
แต่จริงๆเทคนิคนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นสมมติว่าไม่ได้เรียนที่นี่แต่ว่าสามารถแอบนำเทคนิคนี้ไปใช้กับลูกก็ได้เหมือนกันคือให้เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งทุกวันทุกวันทุกวันจนเป็นวินัย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ เขาเรียกเป็นฝึกวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบ
ฝึกวินัย อืม
พอลูกของผมเนี่ยพอขึ้นม.1 ทั้งสองคนนะผมไม่เคยได้เรื่องการบ้านเลยนะครับผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องว่าต้องทำการบ้านต้องทำการบ้านไม่มีนะครับเขาจะรับผิดชอบเอง
คือต้องมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชไม่ต้องแล้ว
แต่เราช่วงต้นที่เราคู่มองใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องแบบฝึกให้เขารับผิดชอบตรงนี้ให้ได้ก่อนให้มีวินัยตรงนี้ก่อน
คือเราก็หาเทคนิคในการดูแลลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้างภูมิต้านทานตั้งแต่เล็กๆหรือพยายามสร้างระเบียบวินัยเพื่อจะได้เขาเรียกว่าเป็นการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ครับ ครับ และนอกเหนือจากนั้นมันได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นความคิดของผมเองนะ
ค่ะ
การคิดเลขทุกวันเนี่ย
โอ้มัน
มันเป็นการลับสมองไปในตัว
นี่เห็นไหมเห็นเทคนิคคุณพ่อคุณแม่มีมากมายอย่างนี้นะเดี๋ยวเราต้องมาสืบเสาะเจาะหาแนวกันต่อนะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องไปพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้าค่ะมาไขความลับวิธีการเลี้ยงลูกกันต่อค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาสนุกกับแป้งเด็กดีนี่กัน ผ้าหอมสไลเดอร์
ถ้าจระเข้ฟาดหอม ถ้าหอมซาลาเปาคู่
ยิ่งหอม ยิ่งหน้าฟัด กับแป้งเด็กดีนี่เพียวพิงเบอร์รี่ใหม่ ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้น มาตรฐานเดียวกับเดิมสแกนประเทศฝรั่งเศส ซินดี้เลือกดีนี่แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
ทุกอย่างที่ต้องเข้าไปอยู่ในร่างกายลูกเราอะค่ะ เลยต้อง อ่านให้ละเอียดดูตลอดค่ะ เรื่องปริมาณของน้ำตาลว่ามีมากน้อยแค่ไหน เห็นเขาทานนมอร่อยอะแม่ดีใจกินไม่เลิก วางใจตราหมีค่ะ
มาสนุกกับแป้งเด็กดีนี่กันผ้าหอมหมูสับ
ถ้าหอมซาลาเปาคู่
ไม่แป้งเด็กดีนี่เพียวพิงเบอร์รี่ช่วยปกป้องผดผื่นจากความเปียกชื้นแป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
แป้งเด็กดีนี่อารมณ์ดีดี
กรมธรรม์แบบไหนที่คุณอยากได้
อยากได้แบบที่จ่ายน้อยๆแต่ความคุ้มครองสูง
อยากได้ที่คุ้มครองชีวิตและเป็นเงินสะสมไปด้วยค่ะ
อยากได้แบบที่ชดเชยเวลาเจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาลนานๆครับ
อยากได้ที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากค่ะ
ได้เลยครับ ไทยประกันชีวิตอยากให้คนไทยได้มีประกันดีๆ ในแบบที่ทุกคนอยากได้ กับไทยประกันชีวิตทุนทวี อยากจ่ายน้อยเบี้ยประกันขั้นต่ำเพียงวันละ 17 บาท ได้ครบเครื่องทั้งความคุ้มครองอุบัติเหตุ 100,000 บาท เงินชดเชยรายได้วันละ 500 บาท และเงินออม 4 เท่า
จ่ายน้อยๆแล้วได้รับความคุ้มครองมากขนาดนี้ คุ้มค่ามากเลยครับ
คุ้มครองชีวิตแล้วยังเป็นเงินสะสมด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คุณยังจะได้รับเงินออม 4 เท่าของเงินออมประกันภัยทันทีเมื่อครบกำหนดสัญญา
แล้วเรื่องเงินชดเชยเวลาเจ็บป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานๆล่ะครับ
อุ่นใจได้เลยครับ คุณจะมีเงินชดเชยรายได้ 500 บาทต่อวัน ต่อเนื่องสูงสุด 500 วัน เมื่อต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
ต้องตรวจสุขภาพให้ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ ไทยประกันชีวิตยินดีให้คุณทำประกันโดยไม่ต้องตรวจสุขภาพ สนใจโทรเลยที่ 02 269 9898 ย้ำ 02 269 9898 พิเศษสำหรับ 20 สายแรกที่โทรหาเราตอนนี้ รับทันทีกระเป๋าคุณน้ำใจจากไทยประกันชีวิต โทรเลยที่ 02 269 9898 ทุนทวีกรมธรรม์ดีๆจากไทยประกันชีวิต
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
กลับมาคุยกันต่อนะคะ ก่อนที่เราจะมาลงมือเจาะขุดคุยนะวิธีในการเลี้ยงลูกกันนะคะ ย้ำคำถามกันอีกหนึ่งครั้งค่ะแอนถามคุณผู้ชมว่ากิจกรรมในการบำรุงสมองเจ้าตัวเล็กคืออะไรนะคะ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นนะคะ วันนี้ผู้โชคดี 2 ท่าน จะได้รับเป้จากโอวัลตินสมาร์ทไปท่านละ 1 ใบนะคะ SMS ค่ะ 4123302 หรือจะเป็นเบอร์โทรก็ได้ค่ะ 028318493 นะคะกับคำถามกิจกรรมบำรุงสมองเจ้าตัวเล็กคืออะไรนะคะอ่ะมาคุยกันต่อค่ะเมื่อกี้คุณพ่อคุณแม่บอกเผยความลับกันมาบ้างแล้วนะคะ กีฬาเป็นข้อดีของมันอย่างเห็นได้ชัดเลยคือการสอนให้ลูกของเรารู้จักแพ้รู้จักชนะ เหมือนเป็นภูมิต้านทานตั้งแต่เล็กๆค่ะคนเราพอโตขึ้นแน่นอนมันต้องมีความผิดหวังบ้างในชีวิต แต่ว่าถ้าเรามีภูมิต้านทานมาแล้วเคยผิดหวังมาแล้ว เวลาล้มจะไม่หนัก